เมนูซุปที่ซดกันโล่งๆคอไปเลยนะครับ เมนูซุปน่องไก่มันฝรั่งครับ เป็นเมนูที่น่าจะถูกปากของทุกคนในบ้านเลยแหละครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้มน้ำกันก่อนเลยนะครับ ตามด้วยรากผักชีลงไปครับ แล้วก็พริกไทยเม็ดครับ ตามต่อด้วยปีกบนลงไปเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดนั้นผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ รอจนน้ำเดือดขึ้นมาก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ น้ำจะได้ไม่วนตีกลับลงไปทำให้น้ำซุปของเราดำได้นะ เริ่มปรุงรสชาติด้วยเกลือครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็แครอทครับ แครอทเขาจะสุกยากนะครับ เลยต้องใส่เป็นล่วงหน้าก่อนเลย แล้วก็มันฝรั่งด้วยนะครับ รอจนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ เริ่มมีฟองขึ้นมาอีกเล็กน้อย ก็ช้อนฟองเข้าไปอีกครับ น้ำของเราใสแล้วเห็นไหมล่ะครับ คราวนี้ก็ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ มะเขือเทศลงไปอีกครับ เคี่ยวให้ทุกอย่างเปื่อยให้ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ โอ้โห น้ำใสกิ๊กเลยเห็นไหมล่ะครับ ชิมรสชาติดูว่าได้ตามที่ต้องการแล้วก็ใส่ตั้งโอ๋หรือขึ้นฉ่ายลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมตบท้ายเป็นครั้งสุดท้ายเลยครับ และตามด้วยพริกไทยป่นลงไปอีกนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมครับ เมนูนี้ซดกันโล่งๆคอ อีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ทำตามกันง่ายๆเลย ลองทำตามกันดูนะครับ หากอยากให้ผมทำเมนูไหนอะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ